สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นๆนะฮะ อยู่กับรถสวยๆ สีงามๆ นามว่าอีซูซุ กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ ฉันมาไกลมาไกลเหลือเกิน อีซูซุ ที เอฟ อาร์ หน้าหนู เครื่อง เครื่องสตาร์ทไม่ได้ สตาร์ทไม่ติด เพราะว่ารถคันนี้ อ่า เขาเรียกอะไร ขี้เกียจวิ่งครับ อยากนอนไปหงายท้องอยู่ข้างคันนา อันนี้ทำมาเสร็จแล้ว เปลี่ยนสีมาเรียบร้อยนะครับ สตาร์ทเครื่องไม่ได้ เครื่องไม่หมุน เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามันเป็นที่อะไร เพราะผมรื้อแล้วแหละ แบบเอารวบรัดไง เพราะไม่อยากจะมาตัดต่อคลิปนะครับ นี่ครับ รื้อแล้ว รื้อเรียบร้อยนะครับ คันนี้ อ่า นอนหงายท้องนะครับ แต่เครื่องยังสตาร์ทติดอยู่ เครื่องยัง run อยู่นะครับ ยังยังไม่ดับ แล้วทีนี้ มันดูดน้ำมันเข้านะครับ เข้าตรงไหน เข้าตรงนี้ นี่นะครับ เนี่ย พอมันหงายท้องนะครับ น้ำมัน น้ำมันนี่ทั้งหมดนี่ จะไหล จะไหล อ่า เข้าห้องเผาไหม้เลยนะครับ เพราะว่าเครื่องยังติดอยู่ยิ่งช่วยดูดน้ำมันเข้ามานะครับ สูบไหนเต็มก่อนก็สูบนั้นแหละครับ ตอนนี้เพราะว่า <laughs> เมื่อเช้า เมื่อเช้าแป๊บโหนะครับ มันหมุน หมุนเสร็จมันไม่ข้ามรอบก็คือ รู้เลยครับ การคดนะครับ นี่นะหนึ่งกับสี่มันจะขึ้นพร้อมกันนะครับ เท่ากันสองกับสามขึ้นคู่นะครับหนึ่งกับสี่ขึ้นคู่ นี่ครับ สูบหนึ่ง ปกตินะครับ เอ้ย สูบสี่สูบสี่ มาดูสูบหนึ่งนะครับ แวบ นี่ครับ หายไปบานเลยนะครับ ปกตินี่ถ้าหายสักแค่นี้ก็ คดเยอะแล้วนะครับ อันนี้ถ้ายุบขนาดนี้ประมาณสัก ครึ่งเซนนะหกมิล น่าจะประมาณงอเป็นกุ้งแล้ว น่าจะงอเป็นกุ้งเลยแหละ ไม่ใช่แบบว่านิดหน่อยนะครับ น่าจะงอเยอะ อันนี้เดี๋ยวจะถอดออกมาให้ดูนะ เดี๋ยวจะถอดมาให้ดูว่า มันจะคดขนาดไหน นี่นะครับ ความเสียหายถ้า รถเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำหงายท้องนะครับ โดยที่ว่าเครื่องมันยังติดอยู่นะ เครื่องมันไม่ยอมดับนะครับ ดูดน้ำมันเข้าไปก็อัดเลยครับ น้ำมันกับฝาสูบนี่ พื้นที่มันจะแค่นี้ นะครับ พอดูดน้ำมันเข้าไปปุ๊บ พอลูกสูบขึ้นมาจังหวะที่ว่าจะจุดระเบิดนี้ก็คืออัดกับน้ำมันก่อนนะครับ กระแทก แล้วเครื่องก็ดับ นะครับ มันจะไม่เข้าปุ๊บแป๊บเดียวแล้วก็นั่นนะครับ มันจะ อ่าเครื่องก็ยังติดเพราะว่ามันยังมีน้ำมันดีเซลอยู่ในนี้นะมันก็จะติดไปเรื่อยจนดูดน้ำมันเข้ามาอัดกับลูกสูบนะครับมันถึงจะดับ ถ้าดับเครื่องในทีแรกก็จะไม่เป็นไรนะครับแต่เวลาเกิดอุบัติเหตุไม่มีใครมาดับเครื่องหรอกครับ มีแต่ตะเกียกตะกายออกมาจากนอกรถนะครับ ช่างมันรถ <laughs> ตัวนี้เครื่องยังสวยๆอยู่เลยนะอันนี้รื้อครั้งแรกคันนี้ เปิดซิง แมป ปอกสูบยังใช้ได้นะครับ ขอบยังไม่มี ยังไม่มีกันไม่กินขอบเลยเนี่ย เดี๋ยวจะหงายแล้วก็เอาให้พี่น้องดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ สักครู่นะแป๊บหนึ่ง อันนั้นแอนนี่ เอาออกมาแล้ว ประมาณนี้แล้วครับพี่น้อง นี่นะครับ ยอด นะ งอเป็นกุ้ง บางทีคดอย่างนี้ครับคดแบบโค้งนะนะแต่ไม่ได้ขนาดนี้นะ เอ่อมันจะยุบมันจะยุบมันจะยุบลงไป มันจะยุบลงไปแค่นี้หน่อยเดียวเองคือเรามองรู้เลยว่า เอ่อปกติเนี่ยลูกสูบมันจะโผล่ใช่ไหม เนี่ยมันจะโผล่ อันนี้คือความสูงที่เขาวัดเอ่อเอาไว้วัดระยะของ ห้องเผาไหม้นะครับ ปริมาตรห้องเผาไหม้ เนี่ยครับสูงต่ำวัดระยะของความหนาของประเก็นด้วยนะครับประเก็นฝาสูบว่าหนาเท่าไหร่ เพราะบางคันนี่ทำมานะครับอย่างเข้าโรงกลึงทำอะไรมาผมเห็นปาดมานี่ลูกสูบขึ้นสุดนี่เรียบไปเลยนะ คือรถกำลังอัดนะครับมันกลายเป็นรถกำลังอัด ตัวนี้มันจะโผล่นะครับ เนี่ย จะโผล่นูนขึ้นมานะครับประมาณสักสองมิล เกือบเกือบสองมิลนะประมาณนะคร่าวๆคร่าวๆ เนี่ยกระบอกสูบก็ยังสวยนะครับ ตัวนี้ก็ลูกสูบ สูบยังไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่ามันอัดน้ำมันนะครับอัดน้ำมันโคตร นี่ครับ มันจะโดนเนี่ยก้านมันจะโดนตรงนี้นะครับเนี่ย เนี่ยครับ ตรงนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าลูกสูบมันลงไปไม่ไม่ถึงเท่าไหร่นะครับ ลูกสูบก็ยังสวยๆยังดีใช้ได้นะครับ ทำแบบ เจ้าของแบบเอาเครื่องสตาร์ทติด safe นะครับ แต่ แหวนก็ยังดีอยู่เลยนะครับแต่แต่ปากแหวนก็เริ่มห่างแล้วนะเพราะว่า อยากให้ลูกค้าเปลี่ยนแหวนนะครับเปลี่ยนแค่แหวนกับก้านอันหนึ่งนะฮะแล้วก็ ชุดประเก็นตัวนี้ก็โดนกระแทกนะครับ เพราะเดี๋ยวเอาอันใหม่มาชาร์ปตัวใหม่มาก็ จะวัดตัวนี้ด้วยนะครับนี่มันโดนโดนอัดนะครับโดนน้ำมันเครื่องนะครับช่วงทำงาน คิดดูนะครับก้านขนาดนี้คดได้อะ เพราะว่าเครื่องมันร้อนนะครับวิ่งจากกรุงเทพลงไป บุรีรัมย์นะครับคันนี้มาจากบุรีรัมย์นะ เป็นรถ ญาติญาติกันนี่แหละครับ กระสังนะครับอำเภอกระสัง ญาติญาติกันเนี่ยครับ มาคดมาเลย เพราะว่า อ่า อุบัติเหตุนะครับ ชนต้นไม้ฉลับ หงายท้อง เครื่องสตาร์ท อ่า เครื่องยังติดอยู่นะครับ แล้วก็ดูดน้ำมันอัดการคดนะครับ พอจังหวะจะจุดระเบิดเนี่ย วาล์วทั้งสองฝั่งนะครับ วาล์วไอดีไอเสียมันจะปิดนะครับ พอมันปิดปุ๊บ จังหวะที่ลูกสูบเลื่อนขึ้นเนี่ย จะขึ้นไปจุดระเบิดเนี่ย มันกลายเป็นว่าไปอัดน้ำแทนนะครับ ไปอัดกับน้ำมันเครื่อง ทำให้ก้านคดนะฮะ นี่ครับ คดขนาดนี้ขนาดว่า มันหงายท้องแล้วเครื่องยังเดินเบาอยู่นะครับ มันยังคดขนาดนี้เลย อันนี้มันอัดน้ำมันเครื่องเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าประเภทแบบจมน้ำนะ ถ้าประเภทตกน้ำแล้วเครื่องติดอยู่ดูดน้ำเข้าไปนี่ ก้านคดยังไม่เท่าไหร่ครับ เครื่องกรอบด้วยนะฮะ เพราะว่าลงไปจุ่มน้ำแบบกระทันหันนะครับ ทั้งตัว ตัวอื่นไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวจะหมุนเครื่องให้ดู ยังครับ ยังยัง ยังไม่กินข้าวเลย เดี๋ยวผมจะหมุนเครื่องให้ดูนะครับผม อ่า ตอนแรกหมุนไม่ข้ามรอบนะ เพราะว่าการคด อืม มองยากเหลือเกินพี่น้องเอ้ย อ่ะ นี่ หมุนแล้ว นี่นะครับ หมุนลื่น หมุนลื่นปกตินะครับ หมุนลื่น ไม่ ไม่ขัดไม่อะไรนะครับ กวาดน้ำมันได้ เพราะผมถามลูกค้าว่ามันมีพ่นไหม เขาบอกว่ามันไม่พ่นนะ ตามสภาพ แต่ใจแล้วรื้อขนาดนี้ก็เปลี่ยนแหวนไปเลยครับ เปลี่ยนแหวนก็ชาร์ปอันใหม่ชุดหนึ่ง เพราะ ซื้อมามันก็มาเป็นชุดเลยนะครับ ชาร์ปก้าน หมุนได้แล้ว ก็เดี๋ยวใส่แล้วก็จะวัดตัวข้อเหวี่ยงตัวนี้อีกนะครับ ว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหมเวลามันโดนอัดกระแทกนะครับ เนี่ยช่วงมันช่วงจะหมุนขึ้นมาเนี่ย มันจะเหวี่ยงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เนี่ย เหวี่ยงขึ้นมาอย่างนี้ยังไม่ทันขึ้นสุดหรอกครับ กระแทกก่อน กระแทกโคตรเสร็จแล้วมันก็ดึงลงมาเลยนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะบาดด้านข้าง แต่ว่า นี่มันจะมีรอยบาดด้านข้างนะครับ ของรอยชาร์ป ด้านข้างอย่างเป็นเส้นนะนั่นนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดูอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร ลองประกอบแล้วก็หมุนดูนะครับ ถ้าหมุนลื่นก็ ลูกสูบขึ้นมา ระยะเท่ากัน แล้วก็ถอดประกับชาร์ปก้านมาดูนะครับ ถ้ายังเรียบดีปกติระยะได้ ก็ประกอบเครื่องนะครับ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ของไม่น่าเสียก็เสียนะ นี่ คอแม่นะครับ เวลาเขารื้อทำนะครับ ดูครับ เนี่ย เวลารื้อเครื่องทำเครื่องนะครับ นี่ครับ อุดหรือไม่อุดก็ไม่รู้แหละ อุดไว้ก็น่าจะอุดไม่ดี นะ อันเนี้ยผมว่าเลยนะครับเนี่ย ผมว่าเลยนะครับ อู่ที่ทำมาเนี่ย เนี่ยนะครับ คุณปล่อย ปล่อยให้เป็นแบบนี้ได้ยังไง คอมลูกนึงไม่ใช่ถูกนะ รถเขาเข้าไปทำสีเนี่ย เนี่ย โอ้โห แล้วปล่อยให้สภาพคอมมันเป็นแบบเนี้ย มันใช่เหรอ มันไม่น่ามาเสีย มันไม่น่ามาเสียเงินเปลี่ยนคอมอีกลูกนะครับ นะ เนี่ยหน้าคลัตช์แม่งล็อกติดเลยไม่หมุนเลย เดี๋ยวผมต้องเอาในบ้านเนี่ยมายำใส่ เดี๋ยวไปหาคอมในบ้านกันแป๊บหนึ่ง ว่าไม่รู้จะใช้ได้เปล่า เออ อย่างนี้ยังชัดกว่าอีกเว้ย แหวง มีอยู่แค่นี้แหละครับ ใช้ไม่ได้ ขาคนละแบบนะ เปลี่ยนแปลงซื้อใหม่ ซื้อใหม่ดีกว่าครับ พังนะครับข้างในติดหมดแล้ว ถ้าอย่างนี้สนิมขึ้นข้างในหมดแล้วครับ สนิมขึ้นข้างในหมดแล้ว โอ้ ติดเลยอะ น้ำน่าจะเข้าเยอะ โอ้โห น้ำทั้งนั้น พี่น้อง นี่ <laughs> หมดแล้วครับ โอ้โห น้ำทั้งนั้นเลย เนี่ยครับ ต้องซื้อคอมใหม่นะครับ ทั้งๆที่ว่ามันไม่ควรจะเสีย เนี่ยผมทำไปตั้งแต่ปีหกสี่คันเนี้ย สี่หกสี่ นี่ เขียนวันที่เอาไว้ ครับ แล้วก็ปีที่แล้ว เดือนสี่ เดือนสี่ ตอนนี้เดือนอะไร เดือนห้า โอ้ ครบปี <laughs> ครบปีมาในสภาพแบบ สภาพโฉมใหม่ <laughs> อ่า ก็นู่นนะครับ ซีนะครับ รอยดัด นี่ครับ ยังไม่ ยังไม่พ่นสีเลยอ่ะ เนี่ย ฝั่งนู้นด้วย ยังไม่พ่นสีเลย ส่วนตัวนี้นี่ มีนะครับ มี มี มีนิดๆหน่อยๆ ไม่แต่ดูแล้วมันก็ไม่เป็นไรหรอกเนี่ย มันหลอกตาเปล่าวะ
เหมือนบิดเหมือนโดนชนแล้วเครื่องดัน
อืม เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะไปเยอะเลยเนี่ย เห็นไหม เพราะว่าดัด ดัดเจสซีแบบไม่ถอดหัว นั่นน่ะ นู่นน่ะ ข้างในรอยเป่านะ เนี่ย เกือบจะ เกือบจะชักตัวนี้ไม่ออกแล้ว ติด นี่ครับ อุปกรณ์เหล็กบ้องอ้อย แซะ แงะ หลุดพลุดออกมาเลย นี่นะครับ นี่นะ เนี่ยครับ ดัดเสร็จก็ไม่กันสนิมให้เขาด้วยนะครับ เดี๋ยวที่เหลือก็จะมาเก็บงานนะครับ เพราะว่าช่วงล่างอะไรก็ยังไม่ได้เก็บ ครับ น็อตแผ่นนี่ก็ยังไม่ได้ไขนะครับ เราจะรอเอากลับให้ ให้เขากลับไป เอ่อ เก็บงานอีกรอบก็เรื่องสีนะครับ เรื่องอุปกรณ์ ส่วนเรื่องพวกเครื่องช่วงล่างนี่ก็ ปรับให้ให้มันใช้ได้นะครับ ไปตั้งศูนย์ใหม่ เพราะว่ายกมานะครับ คงไม่ยกกลับไปนะครับ ก็ขับกลับเลย ก่อนจะขับกลับก็ต้องปรับ คืนสภาพให้สมบูรณ์ก่อนนะฮะ แอร์ก็ต้องทำใหม่หมด ท่อท่อแอร์นี่เขาน่าจะถอดนะครับ แล้วก็ไม่ได้อุดไว้หรือว่าอุดไว้ก็ไม่ดีนะครับ น้ำเข้าได้
มดตาเลย
ของมันไม่น่าเสียนะครับ คอมแอร์เนี่ย ผมติตรงนี้แหละ แต่อย่างอื่นทำดีนะครับ สีก็สวยดีอยู่ อันนี้หน้าหนูนะครับ แต่เปลี่ยนไปเป็นกลายเป็นหน้าย้อยเหมือน เหมือนอะไรนะ ถอยหลัง <laughs> ย้อนยุค
เคยดี เคยกา
รถปีเก้าเจ็ด เก้าหก ก็เจ็ด เปลี่ยนไปเป็นเก้าห้าหน้าย้อย ตัวนี้ก็รั่วนะครับ พวงมาลัย กระปุกพวงมาลัยก็รั่ว เดี๋ยวรื้อมาเปลี่ยนชุดซ่อมนะ แล้วเพราะตรงถ้าถ้ารื้อตอนนี้มันง่าย รื้อซ่อมตอนนี้มันยังง่ายอยู่นะครับ ถ้ายกเครื่องใส่ไปแล้วลำบาก ส่วนอื่นอย่างอื่นก็ไม่เป็นอะไรนะครับ
มีความถามแบบนี้
ก็รูปนี่เขาโดนเข้าตรงนี้เลยนะ นี่โดนเข้าตรงนี้เลย ตุ้มเข้าไปเลย ผากไปเลยครับ แล้วก็หงายท้อง ล้อชี้ฟ้า ออกมาก็หลายเดือนนะครับ มาจากบุรีรัมย์ เพิ่งยก อ่า เพิ่งใส่รถสไลด์มาเมื่อคืนนะครับ เมื่อวานนี้ตอนมืด สี่ทุ่ม ครับ เช้าวันนี้ก็ทำ ทำงานหลายคันครับ สองคัน แล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำ วีโก้พีรันเนอร์นะครับ จอดอยู่นู่น เดี๋ยวจะเอารถมาเก็บแล้วนะครับ นู่น จอดอยู่นู่น พรุ่งนี้รื้อท่อร่วมไม่ดีนะครับ คันนี้ก็ปล่อยไว้ก่อน พอเรารื้อเสร็จเราก็จะเข็นเข้าป่าเข้าดง <laughs> เมื่อลูกค้าอยู่ในกำมือเราแล้ว ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ <laughs> เนี่ยตัวนี้งอเลย
ตีปัญญามาดู
เออ นี่ครับ สุดยอดนี่
เลย
ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะ <laughs> ก็เดี๋ยวมีความคืบหน้าอะไรก็จะให้ดูอีกนะครับ ส่วนฝาสูบนี่ไม่เป็นไรแล้วนะครับ เพราะว่ามันวาล์วไม่มีปัญหาว่าว่า ปิดแล้วก็อัดน้ำมันเข้ามานะครับ ดูดน้ำมันเข้ามาเสร็จวาล์วปิด พอปิดแล้วก็ปิดไปเลยครับ ไม่มีอะไร อันตัวนี้จะไม่เกี่ยวกับฝาสูบนะครับ ลูกสูบจะไม่ไม่ขึ้นมากระแทกกับฝานะ เนี่ยครับ รอยกดยังสวยๆเลยนะครับนี่ รอยกด รถยังเดิมๆเลยนะครับคันนี้ ยังเดิมนะครับ ยังไม่มีรอยถอดนะครับ ผมเพิ่งถอดครั้งแรก นะครับ ผมเนี่ยถอดครั้งแรกนะครับ แต่ที่อื่นผมไม่รู้นะครับ เนี่ยผูกมาแล้ว เนี่ยครับ ผูกมาแล้ว มีแต่น้ำ ก่อนหมดแล้ว เนี่ยครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะฮะ ช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวจะเก็บของเก็บเครื่องมือ นะครับ เดี๋ยวเก็บของเก็บเครื่องมือครับ เกลื่อนไปหมดแล้วครับนี่ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับการรับชมนะฮะ สวัสดีครับผม